ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจากราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจารย์จากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของทั้ง 12 ราศีเกิดนะคะ ประจำวันที่นะคะ 16 กุมภาพันธ์ ถึง 29 กุมภาพันธ์นะคะ ปี 2567 ค่ะ ก็ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าแต่ละราศีนะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และสำหรับที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะเกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะถึง 16 สิงหาคมก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันอาจารย์สับไพ่9ครั้งนะคะ เลือกไพ่12 ใบ ตามตำแหน่ง 12 ภพจากราศีนะคะถ้าพร้อมเราเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นเลือกไพ่12 ใบค่ะคำทำนายนี้นะคะเป็นคำทำนายโดยสไตล์โดยรวมทั่วไปนะคะอาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีกรกฎท่านใด หากว่าท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดวงส่วนตัวเจาะเรื่องของคำถามแนวทางต่างๆในการใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลานี้สอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะ ที่ช่องทางต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ และท่านใดที่มีความสนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้ทันทีนะคะ เน้นความเข้าใจค่ะ เป็นการทำนายด้วยพลังบวกให้คำทำนายผ่านไพ่ให้แนวทางให้วิธีการท่านใดที่สนใจในเรื่องเทคนิคของอาจารย์นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกันค่ะที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เช่นกันนะคะ มาเรามาดูกันนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณเกิดราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะกรกฎคะอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณนะคะเป็นชาวธาตุน้ำเนาะความเป็นน้ำทำให้คุณแบบใจเย็น เป็นคนเก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึกเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบเก็บอารมณ์อะค่ะพูดง่ายๆแต่ก็เป็นคนใจเย็นนะคะ ปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไพ่ประจำราศีกรกฎก็คือไพ่ The Chariot เป็นไพ่อัศวินค่ะ เป็นไพ่นักรบจะสังเกตว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ หรืออะไรก็ตามในเส้นทางชีวิตเนี่ยจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะเป็นการลงมือทำเป็นการเตรียมความพร้อมหรือเป็นการทุ่มเทกับทุกๆอย่างด้วยตัวเองนะคะ เป็นนักสู้ทีเดียวค่ะ นี่คือความเป็นกรกฎเลยนะคะ และหน้าไพ่ของคุณตอนนี้คือเป็นหน้าไพ่ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเราเริ่มจากตำแหน่งที่1ค่ะตำแหน่งที่1ค่ะเดี๋ยวจะขยับนิดนึงนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ ตัวตนเป็นไพ่ Devil ถ้าไพ่ Devil มาเนี่ยมันมองได้2มุมเลยนะคะ กรกฎคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ กรกฎ Devil เนี่ยเป็นเรื่องของอะไรก็ตามที่ได้รับมาด้วยความปรารถนาด้วยความพอใจมองได้2มุมคืออาจจะเป็นถึงเรื่องโชคลาภหมายถึงสิ่งดีๆหมายถึงสิ่งที่เราปรารถนาอยู่มีความสำเร็จสมดังใจปรารถนา เพราะฉะนั้นต้องยึดหลักสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้นะคะ เพราะหากว่าคุณไปโฟกัสสิ่งที่ไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องอาจจะหมายถึงเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลลวงอะไรบางอย่างที่จะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์จากเรา แต่ถ้าช่วงนี้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จในช่องทางการงานการเงินหรือสิ่งอื่นใดก็ตามแต่ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องและชัดเจนน่าจะทำให้คุณโฟกัสแรงนะคะแล้วก็จะมีความสำเร็จตามมานั่นเองค่ะเรียกได้ว่า Devil ส่งเสริมในสิ่งที่คุณปรารถนาจากภายในใจแล้วก็จะมีเรื่องดีอะไรบางอย่างเข้ามาแต่ต้องยึดหลักสิ่งถูกต้องค่ะนี่คือความเป็นตัวตนของคุณในตอนนี้นะคะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้ามาดูนิดนึงค่ะในเรื่องของการงานการกระทำเป็นอย่างไรค่ะการงานการกระทำเป็น10เหรียญด้านบนเป็นราชินีถ้วยเนี่ย9เหรียญแล้วก็มีไพ่ The Fool เรียกได้ว่าดวงการงานก็สอดคล้องกันอะไรก็ตามที่รอคอยอยู่ติดต่อพูดคุยเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ด้านการงานหรือการกระทำแนวโน้มมีความสำเร็จมีผู้ใหญ่ support อุปถัมภ์มีทิศทางที่ดีแต่จะเป็นงานที่เหมือนกับว่าเป็นงานที่แบบรักอิสระหน่อยไม่ต้องการควบคุมเป็นงาน job พิเศษก็ได้นะคะเป็นใครสมัครงานติดต่องานไว้คุณอาจจะได้ job พิเศษเป็นโปรเจกต์สั้นๆเป็นอะไรก็ตามที่เหมือนเป็นเสริมจากเดิมที่คุณทำอยู่หรือเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขได้เดินทางได้ท่องเที่ยวหรือได้ไปในที่ต่างๆไม่ต้องมีใครมาบังคับกะเกณฑ์ควบคุมได้ใช้ความเป็นตัวตนในการลงมือทำแล้วก็ทิศทางที่ดีมีความสำเร็จได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบได้เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นเรียกได้ว่าดวงการงานบอกแล้วถ้าโฟกัสเรื่องงานงานสำเร็จเลยค่ะแนวโน้มดวงการงานลงตัวด้านการเงินหน่อยละกันนะคะรายรับรายได้คุณเป็น The Sun เลยค่ะเรียกได้ว่าจะมีโชคด้านการเงินโฟกัสเรื่องโชคก็ได้โชคเห็นไหมคะโฟกัสเรื่องอะไรก็ตามคุณเรื่องของการเงินคือหรือสิ่งที่รับมาจะมีช่องทางลู่ทางที่ได้บางอย่างในเรื่องของการเงินเข้ามาหรือมีโชคด้านการเงินเกิดขึ้นจากคนที่มีอายุน้อยกว่าจะจ่ายจะจัดสรรในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรก็ทำด้วยความรอบคอบนะคะแต่ก็บริหารจัดการให้ดีอยู่ครับเพราะไพ่พื้นดวงมีทั้ง10เหรียญแล้วก็9เหรียญมามีตำแหน่ง The Sun ในตำแหน่งรายรับหรือสิ่งที่รับมาอยู่จะมีข่าวดีนะคะคิดทำอะไรก็ตามในช่วงนี้ลงทุนอะไรก็ตามในเรื่องของสื่อสารออนไลน์เทคโนโลยีทุกรูปแบบแนวโน้มมีความสำเร็จแต่ต้องรอบคอบนะเพราะสองไม้เท้ามาในตำแหน่งอึดอัดหน่อยนะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจเราต้อง 100% นะคะก็ลองดูค่ะว่าเราจะต้องวางแผนอย่างไรในเรื่องของการเงินเพื่อให้มีความลงตัวแต่ก็ยังมีเรียกได้ว่าถ้าตีเป็น 10% หรือ 100% ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเกือบสำเร็จถึง 100% ก็ได้นะคะเพราะจะตำแหน่งความสำเร็จเป็นตำแหน่งรายรับคุณเป็น The Sun นะคะการเงินก็จะมีทิศทางที่ดีเรียกได้ว่ามีโชคด้านการเงินมีความสำเร็จเกิดขึ้นสิ่งที่เจรจาติดต่อประสานงานไว้ก็มีความสำเร็จตามที่เราตั้งใจที่เราปรารถนาค่ะแต่ก็ต้องรอบคอบใจเย็นในเรื่องการวางแผนเท่านั้นเองค่ะมาดูเรื่องของความรักคนมีคู่ค่ะหนึ่งถ้วยมาเรียกได้ว่ามีความปรารถนามีโอกาสที่ดีมีสิ่งดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงมีการปรารถนาต่อกันและกันมากเป็นพิเศษก็ได้หรืออะไรบางอย่างในการเติมเต็มความสุขบอกแล้วโฟกัสอย่าลืมนะคะว่าต้องโฟกัสความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อคนรักและคนในครอบครัวของคุณนะอย่าวอกแวกนะจะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นค่ะคนโสดค่ะ Strength มาแล้วเหมือนมีใครบางคนเหมือนถูกอกถูกใจใครบางคนก็ได้นะคะแล้วก็ดูแนวโน้มเหมือนจะเป็นคนที่ชอบควบคุมชอบจัดการดูเอาแต่ใจตัวเองนิดๆก็ต้องดูดีๆนะคะช่วงนี้มีคนเข้ามาพยายามสื่อสารกับคุณพยายามติดต่อพยายามที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับคุณ ดูดีมีเสน่ห์อย่าไปหลงคารมใครง่ายๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะอย่าไปหลงคารมใครง่ายๆนะคะ เพราะไพ่อัศวินถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่ดูดีมีเสน่ห์เจรจาดีแต่งตัวดีเข้ามาพูดคุยมาสร้างความสัมพันธ์ ระวังค่ะระวังความสัมพันธ์ที่ดูปิดบังซ่อนเร้นรักสามเศร้าเราสามคนหรือความปรารถนาอะไรบางอย่างที่มาเติมเต็มคุณเพราะฉะนั้นให้ชัดเจนเข้าไว้อาจารย์ได้เตือนแต่ตอนต้นว่า ถ้าโฟกัสอะไรนะคะ ก็ให้เน้นหลักเลยว่าต้องเป็นเรื่องดีๆที่ถูกต้อง ถ้าไม่ชัดเจนคลุมเครือหรือมันดูมีความไม่โปร่งใส อย่าไปยุ่งเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์การเงินหรือโดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นหลงคารมใครไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะ สื่อสารด้วยการมีสตินะคะนี่คือที่ทางความรักนะสิ่งต้องระมัดระวังอุปสรรคค่ะ อย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้ที่เตือนไปแล้วนะคะว่าเรื่องของความรู้สึกอย่าไปหลงคารมใครอย่าไปเชื่อใจใคร ให้รอบคอบชัดเจน โดยเฉพาะหากมีใครเอาผลประโยชน์มาล่อหลอกคุณ ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้นะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ มีใครบางคนที่เราถูกอกถูกใจก็ให้ยึดหลักความถูกต้องเช่นกัน ตรวจสอบเช็คประวัติเขาหน่อยนะคะ ว่าเขามีใครที่นอกเหนือจากเราหรือเปล่าหรือมีการพูดคุยกับเราเพียงคนเดียวหรือไม่ ไม่เช่นนั้นเราจะกลายเป็นมือที่สามโดยที่คุณไม่รู้ตัวทำให้คุณกลายเป็นแบบเป็นเดวิลเลย มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าก็จะทำให้ความมีความทุกข์ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ ระวังคนที่เข้ามาหน่อยละกันนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะเหมือนมีอะไรที่ดูปิดบังซ่อนเร้นอยู่ใจเย็นๆ แล้วก็ดูดีๆหน่อยละกันค่ะ ล็อกสเปคให้ถูกทางสิ่งที่เราปรารถนาทั้งเรื่องงานเงินแนวโน้มมีความสำเร็จเรียกได้ว่าดวงชะตาช่วงปลายเดือนค่ะกุมภาพันธ์แนวโน้มมีความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันและนี่คือดวงชะตาของคุณค่ะ ชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือน หลังเดือนกุมภาพันธ์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และอาจารย์ขอฝากในส่วนของชุดสายมูนะคะ ที่จะมีในส่วนของอีบุ๊กคำโปรแกรมจิตเพราะว่าอาจารย์เช็คดวงเมืองแล้วนะคะว่าแต่ละราศีเนี่ยจะต้องปรับเสริมดวงในตัวเลขที่อาจารย์ได้กำหนดไว้นะคะ ตามหลักการของอาจารย์ แล้วก็อาจารย์ได้ออกแบบ คู่มือเป็นคู่มือนะคะ สายมูคุณมูด้วยตัวเองค่ะ ด้วยเทคนิคต่างๆ ที่อยู่ในอีบุ๊กนะคะ คุณจะได้อีบุ๊กคุณจะได้ วอลเปเปอร์เสริมดวง รวมทั้งได้สร้อยหินมงคลที่มีตัวเลขกำกับนะคะ เพื่อปรับเสริมดวงต่างอาจารย์ก็ใส่อยู่นะคะ ในเรื่องของการปรับเสริมดวงแต่ละราศีประจำราศีนะคะ ประจำปีนี้ใครปรารถนาการชุดสายมูนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างใต้คลิปนี้มีเทคนิคให้คุณนะคะ เพื่อปรับเปลี่ยนทำตามคำแนะนำต่างๆ ที่อยู่ในอีบุ๊กค่ะ จะทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตใต้สำนึกไทยที่สนใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเองทำด้วยตัวเองไม่ต้องรอใครค่ะ การมูแบบไหนมูแบบอาจารย์เนี่ยจะทำให้คุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในค่ะท่านใดที่สนใจสอบถามเข้ามาแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ